สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำ ไข่พะโล้นะคะ ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นค่ะ นี่ค่ะ ไข่ของเราก็ต้มสุกแล้วค่ะ บอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นของเราอย่าหั่นเล็กนะคะ หั่นให้ใหญ่หน่อยค่ะ เพราะเวลาเราต้มเขาต้องขดเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็มีผงพะโล้ค่ะ ผงพะโล้นะคะ แล้วก็ สามเกลอค่ะ พริกกระเทียมพริกไทยค่ะ ตำโขลกรวมกันนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะมา ผัดกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ ให้หอมก่อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ หอมเราจะตักออกค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เราจะ เคี่ยวน้ำตาลให้เหลืองก่อนนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำตาลซึมเข้าไปในหมูเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตุ๋นกันค่ะ ที่มาดามไม่ใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่าผงพะโล้ที่เราจะใส่มันมีความหวานอยู่แล้วค่ะ เลยไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะค่ะ นี่คือทำให้หมูมัน รัดตัวแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ไฟปกติค่ะ เราจะเอา หมูที่เรารวนเมื่อกี้มาใส่ค่ะ เราจะเติมน้ำพอท่วมนะคะ นี่เราจะใส่ผงพะโล้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ หม้อเดือดเราจะใส่ผงพะโล้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักรากผักชีพริกกระเทียมที่เราผัดไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบใส่เต้าหู้ก็ใส่ได้นะคะ มาดามไม่ได้ใส่นะคะ ใส่แค่สองอย่างค่ะ ใส่ไข่ครับ หมูสามชั้นนะคะ ตอนนี้พะโล้ของเราก็หอมมากเลยค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นจนหมูนิ่มค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ให้เขาเดือดเดือดพอปุดๆพอไม่ต้องเขาเดือดเดือดจัดนะคะ เพราะพอเราเดือดพอดีมันเวลาหมูมันจะทำให้หมูนิ่มค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้พะโล้ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ มาดามเคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้นะคะ ตอนนี้พะโล้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ หอมมากเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ